สวัสดีครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็จะนำทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับสถานที่ที่ผมนั้น ได้จัดเตรียมนะครับวัตถุดิบในการสร้างงานบอนไซของผมนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นั้นอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับทุกครั้งที่ผมมีโอกาสผมก็จะเดินทางมาที่นี่แล้วก็ค้างคืนบ้างนะครับบางทีก็เช้าไปเย็นกลับนะครับเพราะผมนั้นอยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับต้นไม้ที่ผมได้ปลูกไว้ก็ไม่มีเฉพาะไม้ที่สร้างงานบอนไซนะครับยังมีไม้อื่นๆนะครับที่ได้ปลูกไว้นะครับเพราะส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับในช่วงนี้ผมเองก็ไม่มีโอกาสได้ไปที่นั่นนะครับต้องเว้นระยะห่างนะครับก็ได้รับการอนุเคราะห์จากน้องที่อยู่ที่นั่นนะครับถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้นะครับ ช่วงนี้ก็เลยห่างหายนะครับในการอัปเดต คลิปนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับที่นี่นั้นก็ปลูกไว้หลากหลายครับทั้ง ไม้ประดับแล้วก็มี ไม้ ที่ทานได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมนี่เป็นมะขามกิ่งตอนนะครับมีข่อยนะครับที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปมีมะละกอนะครับมะพร้าวน้ำหอม และนี่ขนุนแดงสุริยานะครับแล้วก็มีกล้วยหอมทองนะครับที่ปลูกไว้ ด้วยนะครับและในบ่อก็มีปลานะครับสถานที่แห่งนี้ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะไปนะครับก็คลิปนี้ก็เลยมาอัปเดตนะครับให้ทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับเพราะห่างหายไปนานนะครับก็ยังจะมีอ้อยด้วยนะครับอ้อยที่คั้นน้ำนะครับ ที่ปลูกไว้ตอนนี้โดนฝนก็งามครับ ส่วนคลิปต่างๆนะครับที่ ได้ลงไปแล้วนั้นก็จะทยอยมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านั้นผมจะอัปเดตโพต้นนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ถึงความคืบหน้านะครับในช่วงที่ผ่านมาได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวจะนำมาลงให้กับทุกท่านได้รับชมกันในคลิปต่อไป ขอบคุณ สำหรับกำลังใจนะครับของทุกท่านที่ได้เข้ามากดติดตามให้กับผมทั้งเก่าและใหม่นะครับผมก็จะทยอยนะครับนำคลิปมาลงให้กับทุกท่าน ได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปต่อจากคลิปนี้นะครับก็จะเป็นโพต้นนี้นะครับที่ผมจะนำมาลงให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ